สวัสดีเดือนแห่งความรักชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงความรักเป็นยังไง มาดู เรียกว่า ปี ที่โหดร้ายกำลังจะหมดไปสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน เพราะในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ จะมีข่าวดี มีคู่แท้ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมิถุนมากมาย เรียกได้ว่าเป็นราศีติดอันดับ top three ของคนดวงดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลย หรือราศีไหนจะเหมาะกับชาวลัคนาราศีมิถุน เปียกจะมาบอกให้ฟัง อันแรกเลยครับ ลัคนาราศีธนูเป็นลัคนาราศีที่จะส่งเสริมความกระตือรือร้น ความเฮฮา ดูเดือดเลือดพล่านสนุกสนานไปกับชาวลัคนาราศีมิถุนได้มากที่สุด อันดับถัดมาครับ เรียกว่า เป็นคนที่คอย support เขาชอบความกระตือรือร้น ความเฮฮาของชาวลัคนาราศีมิถุนมากๆ นั่นก็คือชาวลัคนาราศีตุลและชาวลัคนาราศีกุมนะ ใครที่มีคนข้างกายเนี่ย เป็นชาวลัคนาราศีพวกนี้ ส่องดีๆ คนพวกนี้ดวงสมพงษ์กับคุณมาก และลำดับถัดมาอีกครับ เรียกว่าเป็นคนที่ อาจจะไม่ได้ support ขนาด สองสาม ราศีแรก แต่ก็ยังเป็นราศีที่ส่งผลดีให้การช่วยเหลือ ชอบที่จะเป็นที่พึ่งพิงในวันที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเกิดการอารมณ์ไม่ดี ก็จะมีชาวลัคนาราศีกันย์ แล้วก็ชาวลัคนาราศีมีน ที่จะช่วยให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นได้ในวันที่อารมณ์ไม่ดีนะ ส่วนความรักในเดือนหรือในปีนี้ที่พี่ยักษ์บอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนดวงดีสุดๆจะเป็นยังไงไปติดตามเอาในการทายทำนายดวงประจำปี นะจ๊ะ บ๊ายบาย